ที่เกาะสมุยมันมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไปที่ทำให้คุณนั้นต้องใจมาชวนผม
เยาวชนจังหวัดพิษณุโลกต่างรู้ดีว่าทุกวันเสาร์แรกของเดือน ถนนบริเวณริมแม่น้ำน่าน หน้าวิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลกแห่งนี้ คือถนนเด็กเดิน ที่เปิดโอกาสให้พวกเขาได้แสดงความสามารถอย่างสร้างสรรค์ รวมทั้งเป็นพื้นที่การเรียนรู้สำหรับเด็กและเยาวชน มีกิจกรรมน่าเรียนรู้มากมาย
ไม่มีใครไม่เคยเป็นเด็ก นี่คือความเป็นจริง เมื่อเราทุกคนผ่านการเป็นเด็กมาแล้วเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราคิดอะไรอยู่ตอนเป็นเด็ก ถ้าเราอยากจะเห็นอนาคตที่ดีเนี่ยควรจะทำอะไรให้เป็นถนนสีขาวให้เขาเด็กเขาเถอะ แล้วให้เขาเด็กเขาคิดเอง แล้วเขาคิดจะทำอะไรล่ะแล้วลองทำดูลูกเด็กทุกคนฟรีตรงนี้ ใครก็ได้ทุกคนที่คิดว่า ตรงนี้มีประโยชน์ได้หมด พ่อแม่ผู้ปกครองปู่ย่าตาทวดคิดว่าจะมีอะไรที่จะตราไว้ในแผ่นดินสำหรับลูกหลานมาทำได้มาแสดงตรงนี้แต่ขอเป็นวิทยาทานเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นเวทีสำหรับเด็ก น่าจะได้เยอะสำหรับเด็กของพิษณุโลกนะ
ภายใต้หลักการ เด็กนำผู้ใหญ่หนุน มุ่งเน้นใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ด้วยการส่งเสริมให้เกิดกิจกรรมหรือตัวอย่างที่ดีในทางสร้างสรรค์ ทำให้ถนนแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งในโครงการ จังหวัดน่าอยู่สำหรับเด็ก ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสสส ร่วมสร้างสรรค์การเรียนรู้ และส่งเสริมสุขภาวะให้เกิดขึ้น
จังหวัดพิษณุโลกเองเนี่ยมีสถานศึกษาเยอะด้วย มีมหาวิทยาลัยเนี่ยแห่งใหญ่ มีทั้งมหาลัยนเรศวร ราชภัฏพิบูลสงครามนะครับ อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ซึ่งเด็กๆเนี่ยจากจังหวัดรอบๆเขาจะจะเข้ามาที่นี่เยอะ แล้วก็เด็กๆที่เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีความสามารถหลากหลาย ทั้งเรื่องของความเป็นไทย เรื่องของ ศิลปวัฒนธรรม หรือว่าเรื่องของดนตรีสตริงอย่างเงี้ยครับ ก็ส่วนใหญ่น้องๆหลายคนเขาก็จะพยายามหาที่แสดงออกกันนะครับ อาจจะมีการรวมกลุ่มกันไปประกวดร้องเพลงประกวดเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งคือมันมีการรวมกลุ่มกันจริง แต่ว่ามันจะไม่มีที่ให้แสดงออกครับ แต่คนเขาเลยบอกว่าน่าน่าจะมีเวทีให้เด็กๆเนี่ยได้แสดงออก
สำหรับกิจกรรมนั้นจะแบ่งเป็นสามโซนหลักคือ โซนสร้างรายได้ ซึ่งเด็กๆจะนำสิ่งประดิษฐ์ อาหารและเครื่องดื่มมาขายหารายได้ โซนวิชาการจะให้ความรู้ด้านสุขภาพ สิ่งเสพติด เรื่องเพศสัมพันธ์ และร่วมกิจกรรมเล่นเกมต่างๆ และโซนกล้าแสดงออกที่เปิดพื้นที่ให้เด็กนำความสามารถ ความเป็นตัวตนออกแสดงให้เพื่อนๆ และคนอื่นๆได้ดูอย่างเต็มที่
คือเด็กและเยาวชนได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก สิ่งที่ตัวเองชอบอย่างมีอิสระ ไม่ถูกผู้ใหญ่หรือใครหลาย ๆ คนเนี่ยครอบครอบงำความคิดไว้ เป็นการเปิดโลกทัศน์ของตัวเอง เพราะว่าเด็กบางคนเนี่ยอาจจะยังหาตัวเองไม่เจอ แต่การมาทำกิจกรรมที่นี่เนี่ยจะทำให้เด็กเหล่านี้ค้นหาว่าตัวเองตัวเองชอบอะไร อนาคตเขาจะไปเรียนแบบไหน หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเพื่อน แต่มาถนนเส้นนี้เนี่ยเขาก็จะเจอเพื่อนใหม่ เป็นถนนที่มีการแบ่งปันสิ่งดีๆให้แก่กัน อย่างน้อยๆ พวกเขาก็จะมีกลุ่มมีเพื่อนที่มีความจริงใจต่อการทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็สามารถให้เขาอยู่ในสังคมนี้ได้อย่างมีความสุข
เมื่อเยาวชนได้มีพื้นที่เป็นของตนเอง และได้ใช้ความสามารถของตนแสดงออกในทางที่สร้างสรรค์ ตามศักยภาพที่มีอยู่ ถนนเด็กเดินแห่งนี้จึงพิสูจน์ให้เห็นว่า การส่งเสริมให้มีพื้นที่สร้างสรรค์ จะนำทางให้พวกเขาสู่การเป็นเด็กดี และมีความสุขได้ไม่ยาก หากผู้ใหญ่เห็นความสำคัญ และร่วมส่งเสริมให้เกิดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ ดังถนนเด็กเดินจังหวัดพิษณุโลกแห่งนี้
สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ